มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ่ามาจากประเทศญี่ปุ่น
ถ้าบ้านเราเรียกก็ ผงชูรสครับผงนัว ใคร ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันได้สิเธอ กัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ไม่รักที่ลง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป ที่เรานั้นจะมา
วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอ
ความในใจ ที่ นั้นเป็นคน ทำความเป็นจริงที่เธอให้มาก็คือภาพเธอเดินจากไป
เชิญนั่งต่อนะคะแล้วก็นะคะเพื่อ ส่งผู้เกษียณอายุที่เก้าอี้ด้านหน้านะคะแถวที่แล้วก็ประจำเข้าที่ของตัวเองได้เลยนะคะ เป็นภาพที่สวยงามนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะคุณครูทุกท่านนะคะคุณครูที่เกษียณอายุราชการและเกษียณอายุราชการโรงเรียนภูวิทยานะคะ ร้อยรักมารวมใจ สารสายใย
เรียนท่านนายอำเภอภูเขียว นายสนองมาลัยขวัญ ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาชั้น
คุณครูชำนาญการพิเศษรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะท่าน ฝึกซ้อมโดยคุณครูพรนันท์สาลีธีรวัฒน์นะคะ ท่านรัฐมนตรีสายันเชิดเข้านะคะ ท่านสท นะคะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของเรานะคะ นะคะคุณครูนิพพรตรงประสิทธิ์นะคะ
ครูบังออนเกิดศักดิ์นาเวน้อยนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุพล ท่านรองผู้เลขาแพรภูเขียวนะครับ ท่านผู้อำนวยการ
เป็นความภาคภูมิใจ นะครับ แล้วท่านยัง ความเป็นครูนะครับ ไม่ใช่จบแค่วันเกษียณนะครับแต่ว่าท่านจะเป็นครูของลูกศิษย์ท่านตลอดไปนะครับ ตลอดไป นะครับ แล้วท่านก็จะได้เห็นความสำเร็จของ บุคคลที่ท่านได้หล่อหลอมได้สั่งสม ให้ บุคคลเหล่านั้นนะครับ ไปพบกับความสำเร็จคนแล้วคนเล่านี่คือความสุขที่ทุกท่านจะได้เจอหลังจากนี้ ก็ภูมิใจแทนคุณครูทั้งสองท่าน แล้วก็ ขอให้คุณครูทุกท่านมีสุขภาพนะครับ ร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็คอยส่ง กำลังแรงให้ลูกศิษย์ของท่านประสบความสำเร็จ เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับครับ
เรียนท่าน ประธานในพิธีท่านนายอำเภอภูเขียวนะครับท่านสนองมาลัยขวัญ นะครับ หลายๆท่านที่มาในวันนี้ ที่ต่ำน้ำท่วมทุกๆปี ขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขอบคุณผอ.ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนภูวิทยาทุกท่านเราพูดกันว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมโรงเรียนภู ฝนตกขนาดนี้ปกติท่วมแล้วนะท่านครูนะเราอยู่กันมานานท่วมแล้วใช่ไหมปีนี้ไม่ท่วมเห็นไหมครับตกมาเถอะครับต้องให้เครดิตกับผู้บริหารโรงเรียนปรบมือให้คนเสื้อแดงนิมิตปากตาพยัญอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้ ผมมาอยู่ภูมิวิทยาเกือบจะครบหนึ่งปี ผมมารายงานตัววันที่หกตุลา วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ และอีกสิบสองวันก็จะครบหนึ่งปี ผมมาในครั้งนั้นมาก่อน สิ้นเดือนกันยามางานเกษียณอายุราชการของผู้อำนวยการ นิยมสิงห์คำบุญ ได้พบได้เจอกับพี่น้อง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ พวกเราได้คุ้นเคย
ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า หากมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม เดินดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่ รินแห้งทาง เป็นบรรยากาศที่ อบอุ่นนะครับ นะครับ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม เดินหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้น ดินแห้งทาง ลำดับ
เหมือนใจฮักต้องมนต์ฟ้าดลบันดาลส่งพา หรือมนต์พญานาคชักพาให้มาไกลอบอุ่นใจสองเฮา คงเป็นพยานใจฮักใดบ่มีเท่าฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อมือ กราบพระเจ้า
เราจะได้ทิปเยอะๆนะคะ ท่านผอเตรียมทิปไว้หรือยังคะ ไม่ทราบว่าคุณครูอาทิตย์จะจำภรรยาได้หรือไม่นะคะ งานนี้ ไม่เห็นท่านมาอนอัวเลยนะคะ
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง บ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาทา ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูของเราด้วยค่ะ ถ้ารู้ว่ามีท่าแค่นี้พิธีกรไปเต้นด้วยแล้ว ทิปรวมนะคะ รวมทั้งโรงเรียนค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะนะคะ พิธีกรก็จะได้ด้วยนะคะถ้าทิปรวมนะคะทิปรวมแสดงว่ารวมทั้งโรงเรียนนะคะ นางรำต้องมาแบ่งให้ครบนะ
ไปไม่มีบ่นสักคำโธ่เอ้ยเป็นกรรม ไม่ทำก็ไม่มีกิน คน ขึ้นมา น้ำตาไหล จะ ขอถ้าเธอรักเธอ เพียงคน เดียว โอ้โชคชะตาวาสนาเราเกิดมาจน ยินขึ้นมา สนใจรักไม่สนสู้ โอ้
เมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณหลั่งไหลกันมาทำบุญ วัตถุมงคลอาพรมน้ำมนต์สาธุ เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม อุ้มเอาไปแช่น้ำมู